สบายดีทุกคน สบายดี FC ทุกคนเด้อทุกคนนะ มื้อนี้ก็เป็นคลิปสบายๆ ก็แล้วกันทุกคน บ่าวพิมก็จะขอเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆ นะ กับการทำคลิปของบ่าวพิมทุกคน เพื่อว่าจะบ่ให้ FC หลายคนเบื่อนะ กับการนำเสนอในสไตล์ของบ่าวพิมนี่แหละทุกคนนะ จะบ่ได้อยู่กับที่ ทุกคน มื้อนี้ก็บ่าวพิมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่น้องคนไทยอีกตื่มครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าบ่าวพิมไปเจอข่าวล่าสุดมาก็เป็นข่าวเกี่ยวกับระดับโลกกันอีกแล้วนะ ก็คือว่าสองสิ่งนี้ของไทยก็จะได้เข้าเป็นมรดกโลกทางทรัพย์สินทางปัญญาหรือบ่นะทุกคน เพราะว่ากำลังจะมีการยื่นให้องค์กรยูเนสโกนะ และบ่าวพิมก็เชื่อว่าถ้าว่าสำเร็จทุกคน ถ้าว่าเรื่องนี้สำเร็จนะ จะเฮ็ดให้ข้างบ้านหรือว่าเขมรนี่แบบอิจฉา 100% นะทุกคน กับชุดไทย มวยไทย จะขึ้นทะเบียนมรดกทางวัฒนธรรมโลกที่จับต้องบ่ได้นั่นเองทุกคน เดี๋ยวเราไปฟังข้อมูลกันเลยนะ วันที่ 26 มีนาคม 2567 เสริมศักดิ์ พงษ์พานิช รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่ 13 2567 ว่า ครม. เห็นชอบตามข้อเสนอของกระทรวงวัฒนธรรมในการเสนอรายการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของประเทศไทยสองรายการคือ หนึ่ง ชุดไทย และสองก็คือมวยไทยนั่นเอง โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม สวท. นำเสนอเอกสารข้อมูลประกอบการพิจารณาส่งให้ทางสำนักเลขาธิการคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ของประเทศไทย กระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้ดำเนินการจัดส่งเอกสารให้ยูเนสโกให้ทันภายในวันที่ 31 มีนาคมนี้ ก็คือพรุ่งนี้นะทุกคน ก็คือ 31 มีนาคม 2567 นี้เอง เพื่อเข้าสู่ลำดับการพิจารณาต่อจากรายการต้มยำกุ้ง และเคบายา มรดกร่วมห้าประเทศ ไทย มาเลเซีย บรูไน สิงคโปร์ และอินโดนีเซีย ที่ยูเนสโกบรรจุเข้าวาระที่ประชุมของคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลครั้งที่ 19 ระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 7 ธันวาคม 2567 ณ สาธารณรัฐปารากวัยนะทุกคน และต่อโดยรายการผ้าขาวม้าที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ยื่นเอกสารขอให้ขึ้นทะเบียนต่อยูเนสโกไว้เมื่อเดือนมีนาคม 2566 ที่ผ่านมาแล้ว ความสำคัญและสาระของมรดกทั้งสองรายการมีดังนี้ รายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมชุดไทย ความรู้ งานสร้างฝีมือ และแนวปฏิบัติการแต่งกายชุดไทยประจำชาติ ชุดไทยเป็นเครื่องแต่งกายที่แสดงถึงอัตลักษณ์ความเป็นไทย ได้รับการพัฒนามาเป็นเวลานาน พบหลักฐานมีการนุ่งและการห่มมากว่า 1,400 ปี ตั้งแต่สมัยทวารวดี อยุธยา จนถึงต้นรัตนโกสินทร์ ภาพการแต่งกายจึงเป็นหลักฐานสำคัญที่บอกเล่าให้คนรุ่นหลังได้รับรู้และสืบทอด ในปีพุทธศักราช 2503 ຊຸດໄທໄດ້ຮັບການພັດທະນາຮູບແບບສຳຄັນ ຄັ້ງສຳຄັນ ເມື່ອສົມເດັດພະນາງເຈົ້າສິລິກິດ ພະບໍລົມລາຊິນີນາດ ພະບໍລົມລາຊະຊົນນີພັນປີຫຼວງ ໄດ້ຊົງໂປດເກ້າໂປດກະໝ່ອມໃຫ້ສຶກສາວິວັດທະນາການຮູບແບບການແຕ່ງກາຍຂອງສະຕີໄທ ແລະ ສ້າງສັນຊຸດໄທຂຶ້ນແປດແບບ, ສ່ວນຂອງສຸພາບບຸລຸດມີສາມແບບ. ຄົນໄທທຸກພູມິພາກມັກສວມໃສ່ຊຸດໄທໃນວາລະໂອກາດຕ່າງໆ ແລະ ເມື່ອມີໂອກາດສຳຄັນໃນຊີວິດ, ທັງງານພິທີ, ທັງງານລັດພິທີ, ງານພິທີການທາງສາສະໜາ ຖືເປັນແນວປະຕິບັດທາງສັງຄົມ ແລະ ຍັງເປັນຂະບວນການຜະລິດຂອງຊ່າງຝີມືໄທ ທັງໃນເລື່ອງຂອງການທໍຜ້າທີ່ໃຊ້ເປັນວັດຖຸດິບ ແລະ ງານຊ່າງຕັດຫຍິບ ຕະຫຼອດຈົນການປັກປະດັບລວດລາຍບົນຜືນຜ້າອີກດ້ວຍ. ໃນສ່ວນຂອງເລື່ອງມວຍໄທນະທຸກຄົນ ເປັນສິລະປະການຕໍ່ສູ້ຂອງໄທ ເປັນມໍລະດົກທາງພູມປັນຍາທາງວັດທະນະທຳທີ່ໄດ້ຮັບການສືບທອດມາໄມ່ຕ່ຳກວ່າ 300 ປີ. ປາກົດຫຼັກຖານໃນຈົດໝາຍເຫດວ່າ ໂດຍລາຊະອານາຈັກສະຫຍາມ ເຊິ່ງບັນທຶກໂດຍ ຊິມົງເດີ ລາລູເບ. ມວຍໄທເປັນວິຊາການຕໍ່ສູ້ປ້ອງກັນຕົວດ້ວຍມືເປົ່າໃນໄລຍະປະຊິດ, ເປັນສາດ ແລະ ສິນທີ່ກໍ່ກຳເນີດຈາກພູມປັນຍາຂອງຄົນໄທທີ່ຕ້ອງຕໍ່ສູ້ກັບໄພທຳມະຊາດ, ສັດປ່າ, ມະນຸດ ແລະ ໄພຈາກສົງຄາມ. ການຝຶກຝົນວິຊາມວຍໄທມີຕັ້ງແຕ່ຄອບຄົວ, ຊຸມຊົນ ຈົນເຖິງສະຖາບັນພະມະຫາກະສັດ ເພື່ອໄວ້ໃຊ້ໃນການປ້ອງກັນຕົນເອງ ແລະ ປ້ອງກັນປະເທດນັ້ນເອງ. ເອກະລັກໂດດເດັ່ນຂອງມວຍໄທຄືການໃຊ້ອະໄວຍະວະສ່ວນຕ່າງໆຂອງຮ່າງກາຍໃນການປ້ອງກັນຕົວ, ເຊິ່ງຄູບາອາຈານໄດ້ຄິດຄົ້ນກົນວິທີການຝຶກຈາກການລຽນແບບທ່າທາງຂອງສັດ, ການສັງເກດທຳມະຊາດ ແລະ ວັນນະຄະດີ, ລວມເຖິງວິຖີຊີວິດຕາມບໍລິບົດທ້ອງຖິ່ນຂອງແຕ່ລະພາກ, ຂອງແຕ່ລະພູມິພາກ, ປະຍຸກເປັນທ່າທາງຂອງມວຍຕ່າງໆ ແລະ ຍັງມີພິທີກຳຂອງການມອບຕົວເປັນສິດອີກດ້ວຍ. ການຂຶ້ນຄູ ແລະ ການຄອບຄູ, ການສະແດງຄວາມກະຕັນຍູຕໍ່ຄູອາຈານ ແລະ ຜູ້ມີພະຄຸນ ເຫັນໄດ້ຈາກການລຳໄຫວ້ຄູມວຍໄທກ່ອນການຊົກທຸກຄັ້ງ. ປັດຈຸບັນມວຍໄທເປັນກິລາປະຈຳຊາດ, ເປັນກິລາອາຊີບ, ມີການຈັດການຮຽນສອນມວຍໄທໃນສະຖາບັນການສຶກສາຫຼາຍແຫ່ງ. ມວຍໄທຈຶ່ງຖືເປັນມໍລະດົກພູມປັນຍາທາງວັດທະນະທຳຂອງຊາດທີ່ມີການສືບທອດລຸ້ນສູ່ລຸ້ນຈົນເຖິງປັດຈຸບັນ. ມໍລະດົກພູມປັນຍາທາງວັດທະນະທຳທາງລາຍການຊຸດໄທ ແລະ ມວຍໄທ ເປັນການນຳສະເໜີຢູເນສໂກ ເພື່ອຂໍຂຶ້ນທະບຽນໃນປະເພດບັນຊີລາຍການຕົວແທນມໍລະດົກວັດທະນະທຳທີ່ຈັບຕ້ອງໄມ່ໄດ້ຂອງມະນຸດຊາດ, ເຊິ່ງມີຄຸນສົມບັດຕົງຕາມຫຼັກເກນການພິຈາລະນາຂອງຢູເນສໂກຫ້າເກນ ປະກອບໂດຍ ໜຶ່ງ ລາຍການທີ່ນຳສະເໜີນີ້ສອດຄ່ອງກັບລັກສະນະຂອງມໍລະດົກວັດທະນະທຳທີ່ຈັບຕ້ອງໄມ່ໄດ້ ຕາມທີ່ນິຍົມໄວ້ໃນມາດຕາ 2 ຂອງອະນຸສັນຍາວ່າໂດຍການສະຫງວນຮັກສາມໍລະດົກວັດທະນະທຳທີ່ຈັບຕ້ອງໄມ່ໄດ້ ຄ.ສ. 2003 ແລະ ສອງ ກໍຄືລາຍການທີ່ນຳສະເໜີນີ້ສົ່ງເສີມຄວາມປະຈັກ ແລະ ຕະໜັກຮູ້ເຖິງຄວາມສຳຄັນຂອງມໍລະດົກວັດທະນະທຳທີ່ຈັບຕ້ອງໄມ່ໄດ້ กระตุ้นให้เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนำไปสู่การสะท้อนถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมในระดับโลก แสดงถึงความสร้างสรรค์ของมนุษยชาติ และข้อ 3 ก็คือมาตรการสงวนรักษาที่เสนอมานั้นผ่านการพิจารณามาอย่างละเอียดรอบคอบ เพื่อให้มีการป้องกันและส่งเสริม มีการกำหนดมาตรการสงวนรักษาวัฒนธรรม ข้อ 4 ก็คือรายการที่นำเสนอนี้เกิดจากชุมชนกลุ่มบุคคล หรือปัจเจกบุคคลที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวางที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ และข้อสุดท้ายก็คือข้อที่ 5 เป็นรายการที่ปรากฏและดำรงอยู่ในดินแดนของรัฐภาคี สมาชิกที่นำเสนอโดยบรรจุอยู่แล้วในบัญชีมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของรัฐภาคีสมาชิกตามที่นิยมไว้ในอนุสัญญามาตรา 11 และ 12 นั่นเองนะคนนี้ก็คือ 5 คุณสมบัติที่ว่า สองสิ่งนี้ของไทย ที่จะเข้าเป็นมรดกโลกนะทุกคนก็คือได้ยื่นไปหายูเนสโกองค์กรยูเนสโกเรียบร้อยแล้วรอท่าลุ้นว่าจะให้ผ่านมือได้นะทุกคนอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าพิมพ์ข้อลุ้นแล้วก็เอาใจช่วยกับพี่น้องชาวไทยหลายๆคนกับ มวยไทยแล้วก็สุดไทยนะทุกคนที่จะเป็น มรดกทางภูมิปัญญาของชาตินั่นเอง สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณทุกคนหลายๆที่ว่าเข้ามาชมคลิปของคุณพิมพ์เด้อพี่น้องขอบพระคุณหลายๆเด้อ